ขาวผิวใสนมเด้งข้างล่างกระชับโอ้ยสารพัดปัญหาเลย
อะไรเด้งนะเมื่อกี้พูดใหม่ดิ
หน้าอกเด้งเออ
โอเคเว้ยชอบมากเลยคำเนี้ย
นะคะนี่เลยค่ะคุณผู้หญิงกินยาเป็นกำกำเพื่อดูแลรูปร่างและผิวพรรณภายในของตัวเองนะคะ
อืมบางคนแบบซื้อมากินแยกโคเอนไซม์คิวเทนนู่นนี่นั่นเนาะก็เยอะแยะมากมาย
นะ เออ บ่ต้องซื้อ
ใช่
นะคะคือปกติเนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยต้องกินโคเอนไซม์คิวเทนเพื่อนะคะดูแลพวกผิวพรรณให้เต่งตึงไร
อืม
อืม
ริ้วรอยต่างๆแต่ว่านะคะต่อไปนี่คุณบ่ต้องซื้อถ้าคุณกินนะคะซินเดียของเฮาเพราะว่าในซินเดียค่ะมีโคเอนไซม์คิวเทนเนี่ยเติมลงไปยี่สิบเก้ามิลลิกรัมนะคะซึ่งเทียบ
อืม
ครบ
เท่าเลยกับเม็ด
อืม
ถูก
ละสามสิบบาท
อืม
โคเอนไซม์คิวเทนเม็ดหนึ่งสามสิบบาทเขาใส่เทียบเทียบเท่าของเฮาเลยก็
ใช่คุณผู้ชม
ใช่
ว่าได้
สามารถอ่ะยังไงดีตรงนี้คุณผู้ชมสามารถดูส่วนประกอบที่อยู่
เห็นปะค่ะเห็นปะ
นี่ข้างหลังกล่องได้เลยว่ามีอะไรบ้างสารสกัดจากตังกุยจมูกถั่วเหลืองคอลลาเจนจากปลาสารสกัดจากเปลือกสนสารสกัดจากเมล็ดฟักทองโคเอนไซม์คิวเทนแล้วก็วิตามินอีครบไหม
ครบร้อยนะคะ
ครบถ้วน
ครบรส อืม
กระบวนการเพราะทั้งสองท่านนี้ดูตั้งแต่เมื่อเช้าที่เจอกันมารู้สึกมั่นใจมากนะเป็นตั้งแต่เป็นชีเป็นสาวซินเดียมันมั่นใจมากนะ
ชี ถูกต้องค่ะ
มั่นใจค่ะนะคะจะเป็นวันม้ามากหรือว่าม้าหน่อยหรือว่าบ่ม้ากับมั่นใจนั่งได้แบบ
ใช่เรา
อืม
มั่นใจ
คืออยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเรากินกันจริงๆนะคะสองคือสองคนนี้คือสองนายกับพี่ติ๊กเนี่ยกินกันจริงๆแล้วก็คือมีแต่คนถามเวลาไปกองละครนู่นนี่นั่นก็จะมีแบบ
อ่า
พี่นัทไปทำอะไรมาทำไมหน้าใสจัง
อ่า
อืม
อ่าดูเลยว่าใสจริงไม่ได้อิงนิยายนะคะคุณผู้ชม
แม่นแล้ว
นี่
ไม่อยากจะโชว์เขิน
นี่ มีมีหมูบางคนนะคะที่บ่ได้พอกันสักพักหนึ่งถามเขามาไลน์แชทกันเขามาว่าไปฉีดผิวอยู่ใส่มา
อืม อืม
ขอบอกเลยนะคะว่าอย่าว่าแต่ฉีดผิวขอท้าคีมือขี่คามท้าค่ะ
ใช
อีห่ลีนะคะเพราะว่าซอยในเรื่องของผิวพรรณในอีหลีขอบอกเลยค่ะเรื่องฉีดเรื่องเมื่อก่อนฉีดนะคะกินตังไปหลายหมื่นอยู่เช่นเดียวกันแต่ว่าซุมือ่นี้ค่ะกินกับซินเดียกับครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งรูปร่างหน้าตาผิวพรรณนมเด้งเลยค่ะ
อืม ใช โอ้ยก่อน
โอ้โหมันสุดยอดจริงๆไอ้คำนี้ชอบมากเลยอ่ะแต่ไม่กล้าพูดอ่ะ
ก่อนก่อนที่ เดี๋ยวนะก่อนที่พี่ติ๊กจะปวดหน้าไปมากกว่านี้เราพักกันสักครู่ดีกว่าคุณผู้ชม
เอาไว้เบรกหน้า
เอาไว้เบรกหน้าดีกว่าค่อยมาพูดคุยกันต่อค่ะ
เบรกหน้าเรามาติดตามกันต่ออย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนเด็ดขาดนะฮะเบรกหน้าพบกัน
ที่จะมีประจำเดือนนะคะดิฉันจะปวดหลังมากล้าวไปจนถึงบั้นเอวนะคะครั้งแรกที่รับประทานเพียงแค่หนึ่งแผงเท่านั้นรอบเดือนจะย่นระยะเวลาเป็นสิบกว่าวันจะเหลือแค่เพียงห้าวันนะคะจะไม่มีกระปิบกระปอยเลยนะคะอกที่เคยหย่อนคล้อยก็จะกระชับเต่งตึงขึ้น
ค่อนข้างมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบฮอร์โมน จะมีสิวขึ้น ก็จะไปคลินิกก็หมดเป็นหมื่นผิวมันตอนดีตอนทำพอฮอร์โมนเราแย่ก็จะเป็นมาอีก ที่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ซินเดียรู้สึกว่าร่างกายสดชื่นขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกตัวเบา ผิวสิวเนี่ยก็เหมือนจะลดลงเยอะ จะเห็นผลชัดๆก็ประมาณ สอง อาทิตย์อะค่ะ เพราะว่าจมูกถั่วเหลืองของซินเดีย มันให้ปริมาณฮอร์โมนผู้หญิงถึง ยี่สิบ เท่า ซึ่งมากกว่าผลิตภัณฑ์ท้องตลาดทั่วไป มันทำให้ใบหม่อนรู้สึกว่าระบบร่างกายภายในของใบหม่อนเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ
เพียวไลฟ์ซินเดรีย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพของคุณผู้หญิง สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปดหนึ่งหนึ่งแปด หรือ ศูนย์แปดหก ศูนย์สี่ห้า แปดสี่สี่
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
เอาละค่ะคุณผู้ชมอยู่ในช่วงเบรกสุดท้ายกับพวกเราแล้วเนาะสำหรับเพียไรสวยรวยเสน่ห์เมื่อกี้ยังเมามอยกันยังไม่จบสิ้นเลย
ใช่ มันมันกำลังมันอยู่
มัน
อ่า
เลย
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าอยู่กับเฮามาตลอดเป็นเรื่องของคุณผู้หญิงนะคะ
ใช่
ซึ่งก็สามารถที่จะนำมาเว้าและนำมาแชร์กันได้นั่นเองค่ะถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะเพราะว่า
ครับ
อืม
หลายคนนะคะมีปัญหาบ่กล้าที่จะไปปรึกษาเพื่อนปรึกษาแฟนบางแฟนบางคนนี่นะอืมยังบ่กล้าเว้าเลย
อืม
ไม่รู้จะบอกยังไงดีอืมนะ
คือเขาอาจจะเขินอายที่จะบอกแล้วก็กลัวว่าแฟนตัวเองจะเขินด้วยจะอายก็เลยไม่กล้าบอกอะไรอย่างนี้
นะ อ่า ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วมีหลายคนแล้วค่ะที่แบบอืมนะคะเราซื้อไปกินแล้วก็หายแล้วตอนนี้
อืม ใช
ใช
อย่างเช่นคน่ที่อาจารย์นะคะ
่
เป็นคนแนะนำ
โอ้โห ตอนนี้เขาเขา happy มากเลยนะ
ค่ะ
เขาต้อง hap อ่า happy สุดๆเลย เพราะว่าพอเขารู้จักซินเดียเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ทานยาอะไรละ
อ
ขื
ม
อ๋อ
อเป็นตัวนี้เป็นไอไอไอตัวนี้เลยเอาไปช่วยนะฮะเพื่อเพื่อปรับสมดุลในร่างกายหน้าตาก็สดใสตอนนี้เขาสบายประจำเดือนก็มาเป็นปกติ
ใช่ ใช่ต้อง
นี่
ไม่ต้องมานั่งเครียดว่าโอ้โหเราจะทำยังไงดีวะเนี่ยปิงมันดูดเลื่อนทีละสามวันห้าวันบางเจ็ดวันบางทีเจ็ดวันตกใจ
โอ้ค่ะ
โอ
ใช่ก็ค่อน้ข้างน่ากลัวเนอะต้องบอกกันเลยคุณผู้ช่มว่าตอนนี้กระแสซินเดียจากเพียวไลฟ์ของเรานี่ก็คือแรงมาก
ใช แรงมากๆ
confirm ไหมคะอาจารย์
confirm เลยเมื่อวันเมื่อวานนะฮะเมื่อวานโทรมาครั้งเดียวขอ
ค่ะ โอ้
อืม
เป็นตัวแทนจำหน่ายห้าศูนย์ครับจากจังหวัดอุดรธานี
โอ
โอ
นะแล้วฮะ
้
้
อีกสองศูนย์จากเขาเคราะห์
โอ้
แล้วก็
อืม
อีกหนึ่งศูนย์จากพิจิตรอันนี้ของจริงเลย
อ่า
เดี๋ยวจะลงโชว์กันก็ได้
อืม เยอะมากๆเลยอะแสดง
ไม่มีปัญหา นะฮะ
นะคะ
ว่ากระแสเขาแรงมากๆเลยนะตัวนี้
กระแสแรงมากๆเลยแต่ว่าสำหรับท่านใดที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายของเขานะคะตอนนี้เขาเปิดรับสมัครทุกพื้นที่เลยค่ะว่าได้ท่านใดที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอยากจะเปิดศูนย์โทรเข้าโอ้โทร
อืม
ข้างล่าง
เข้ามาตามเบอร์ที่คุณยูหน้า
ใช
ใช
จอ่นะคะโอ้ยตื่นเต้นเห็นอาจารย์นะคะเมื่อวานนี้มียอดเข้ามาหลายแสนเลยตื่นเต้นแทน
่ มาได้เลย
อยากอยากอยาก
นะคะ
ธรรมดา
อยากจะมีเข้ายอดเป็นร้านอะไรอย่างงี้บ้างเนาะ
อ่า อืมนั่นล่ะ
คนเราดู หน้าตาดีมีชัยไปกว่าครึ่งแต่อันนี้ถึงหน้าตาไม่ดีแต่คืนนี้ก็จะต้องทำงานต่อไปเพื่อจะให้มันมีสตางค์
โอ้ ย
อ่
นะฮะเพราะว่าดี
อืม
า
ใจมากๆเลยว่าเฮ้ยคนสนใจเยอะเมื่อวานจากอุดรส่งสินค้าไปถึงส่งสินค้าไปถึงก็โทรมาขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
นะก็โทรมาขอบคุณบอกว่าไอ้สินค้าที่ส่งมาเนี่ยหมดแล้ว
อืม เอา
เก็บไว้กาแฟแค่กล่องเดียวแล้วก็ซินเดียเนี่ยหมดไปในพริบตา
อืม คือเขา เขาเอาไปขายเดี๋ยวนั้นเลยเหรอคะ
โอ้ เอาไปขายหรือเอาไปแจกหรือไปโยนทิ้งค่ะ
ไม่เขาไม่ได้นั้นเลยคือมีคนจองหมดแล้วเพราะเขา
อ่า
อ๋อ
ใช้แล้วเขาดีเขาใช้
อ๋อเขาเคย
อ๋อ
แล้วก็เห็นผลนะเขาก็มีการแนะนำให้ลูกค้ารู้จักกับซินเดียพอรู้จักกับซินเดียเสร็จปั๊บเนี่ยทุกคนที่มีปัญหาเนี่ยผลปรากฏว่าสบายสบายใจ
ใช้อยู่แล้ว
อื
ได้โอ้โหสามีรักสามีหลง
ม
ใช
อ่ืมอันนี้ถือว่าแบบว่าเป็นความประทับใจที่แชร์ต่อๆกันไปจึงเห็นให้มีคนหลายคนเนี่ยจองสินค้าตั้งแต่สินค้าว่าได้ไปถึงก็ว่าได้
ใช
นะคะคุณผู้ชมคะที่เบิร์ดในพริบตาบ่แม่นว่าเอาไปแจกหรือว่าเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นนะคะว่าได้ไปแจกของซื้อของขาย
่ ไม่แจกไม่ได้ ของเรานี่ไม่มีการแจกครับ
นะคะ
อืม
นะขายตามราคาเป๊ะเลยนะฮะแต่ว่าคุณภาพมันเนี่ยสุดยอด
อ่า จังสี่เลย
ใช่
นะ
เพราะว่าใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปด้วยได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เพียวไลฟ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ
ใช่แล้วแน่นอน
รับรองว่าทั้งข้อมูลสินค้าราคาหรือว่าการเป็นสมาชิกอะไรก็ครบถ้วนสมบูรณ์ใน ดับเบิลยู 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 นั้นเลยเนาะ
อืมอีกไม่กี่วันเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นไปที่
อย่าลืมเข้าไปดู
ขอนแก่น
ค่ะ
อืม
มีลูกค้าก็สนใจบอกว่าไปอธิบายหน่อย
อ่
ค่ะ
นะอยากจะรู้จักกับเพียวไลท์
า
อืม
นะเพราะว่าอยากจะทำธุรกิจเพราะว่าตอนนี้เขาสวยเขารวยอ่าเขาเขาสวยไม่ใช่รวยเขาสวยสุขภาพดี
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ใช้แล้วแบบว่าเฮ้ยมันโอเคแล้วทำยังไงถึงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นเงินได้นะทำ
ค่ะ
อืม
ดีๆมีเฮงนะครับอันนี้รวย
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเขาสวยอยู่แล้วแค่เขาถ่ายรูปลงแบบเดี๋ยวนี้โซเชียลเนาะ
นะ
ไอ จี Facebook อะไรอย่างงี้ก็คือขายได้แล้วถ้าคุณสวยแล้วคุณแบบใช้ผลิตภัณฑ์ดีจริงอ่ะ
อือหือ ใช่ไม่ต้องใช้คาเมล่าสามร้อยหกสิบองศา
ค่ะ อา
เอ
ชีก็สวยได้
ยะ
อก็
สุดยอดอ่ะ
อาจารย์คะเราไปนัดพ่อกับ
อาจารย์ก็ยังอินนะคะ
กับคุณผู้ชมหรือว่าลูกค้านี่อยู่ใส่เพื่อว่าคุณผู้ชมที่นางเมืองอยู่เนี่ยอยากจะไปนั่งฟังนะคะกับอาจารย์
อืม
อันดับแรกเลยที่อุดร อุดรธานีนะฮะขากลับมาจะแวะที่
ค่ะ
อูฟู
อูฟู
นะไปให้ความรู้อูฟูคือห้างที่ขอนแก่น
อูฟูคือคือจังจังสาย อ๋อ
อูฟู
ห้างที่ขอนแก่นชื่ออูฟู
ห้างที่ขอนแก่น
อ่านะ
อ๋อ
นะมีคนสนใจเยอะมาก
คะ มีคนสนใจเยอะมาสำหรับท่านใดที่อยากจะไปร่วมพูดคุยพูดถึงสอบถามนะคะเกี่ยวกับส่วนต่างๆของเพียวไลนะคะก็สามารถที่จะโทรเข้ามาหานะคะตรงส่วนกลางของเขาได้เดี๋ยวขอเบอร์อาจารย์เพื่อพูดคุยว่าอาจารย์เนี่ยจะไปจักโมงถึงจักโมง
อืม
มีอยู่แล้ววิ่งติ๊ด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 ตามหน้าจอเนี่ย
อ่า
อืม
ชัดเจนเลยโทรมาได้เลยนะฮะอยากสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายของเพียวไลท์
ค่ะ นะ
อืม
นะเพียวไลท์วันนี้นะฮะถ้าท่านช้า ท่านอาจจะรวยช้ากว่าพวกเราก็ได้
ใช่
นะ
นะพวกเราทั้งสวยทั้งหล่อนะแล้วก็สุขภาพดี
ฮะอะไรนะทั้งอะไรนะ
พวกเราทั้งสวย
ทั้งอะไรอีก
ทั้งหล่อ ทั้งสุขภาพดี
เฮ้ย อ
นะ
นะ
ืม
นี่นะคะเป็นดูดีดูดีเพราะว่าสุขภาพดีนั่นเองเนาะ
ใช่ดูหน้าดูตาของเราแต่ละคนรู้สึกว่ามีความสุขมากๆตั้งแต่ได้มารู้จักกับเพียวไลท์
ใช
นะคะ
ต้องขอบคุณด้วยสำหรับเพียวไลท์เนี่ยที่ให้พวกเราแบบสุขภาพดีแข็งแรง
่
อืม
นะเขาบอกว่าสุขภาพดีไม่มีขาย
ต้อง
อยากได้เฮ็ดเอา
นะ เออถ้าอยากได้ก็ต้อง ปฏิบัติเอา
ปฏิบัติเอานั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายรวมถึงเปิดศูนย์โทรกันเข้ามาโหลดค่ะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนาะสำหรับท่านใดที่อยากรายได้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยโทรหาอาจารย์ไกลหรือว่าโทรหาผู้ใดก็ได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่เลย
เออเอาเลยเลือกเลยครับเบอร์ที่วิ่ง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 มาตอนนี้ก็
แลนเลย
อืม
คือตอนนี้ก็ขึ้นแท่นแล้วเราว่าที่แล้วล่ะ
ว่าที่อย่าง
ว่าที่อะไร
ไม่
อ่ะ
คะ
บอกเดี๋ยวปล่อยให้งง
อ่าว่าที่
โอ้เขามาแบบเงียบๆเนาะมาทีก็ตุ้มตามเลยที
โอ้
ตูม
เดียว
โหคนเราถ้าถ้าตู้มันต้องตุ้มตลอดเพราะว่า
โอ้
ค่ะ
อืม
นี่ติดระเบิดไปทุกเม็ดละนะถ้าใครรีบมานะฮะวันนี้ท่านรีบเข้ามาอย่ารอช้านะฮะอยากสวยอยากรวยอยากมีสุขภาพที่ดีโทรหาเรานะฮะเพียวไลฟ์ช่วยท่านได้นะตอน
ฮะ อืม ใช่แล้วคุณ
นี่
นี้
ผู้ชมและสินค้าดีๆจาก Pure Life นะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังไม่มีแค่ตัวเดียวนะคะคุณผู้ชมยังมีทุกสิ่งอย่างนะคะที่ทั้งดูแลผิวหน้าดูแลเรื่องสุขภาพต่างๆนะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเนี่ยจะต้องสนใจอย่างแน่นอนเลยติดตามพวกเราได้ในทุกๆวันเลยเนาะรับรองว่าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพความสวยความงามมีสาระบ้างนะคะแล้วก็ไม่มีสาระบ้างแต่ก็สนุกสนาน
ใช่ พบกันทุกวันเลย มันแน่นอนอยู่แล้วคนเราเอาแต่สาระมาอย่างเเดียวเนี่ย คนเขาเบื่อ ทุกวันนี้โอ้โหปัญหาลบเล้ามาไม่ว่าจะเป็นอ่าเป็นเป็นการอ่าทำงงทำงานเหนื่อยมาแล้ว
อ่า ใช่
อืม
อืม
เรามาสนุกสนานกันนะฮะกับอ่ารายการเพียวไร้สวยรวยเสน่ห์
ใช่แล้วค่ะ
เออ
คุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของพวกเราทั้ง สาม คนก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ในโอกาสต่อไปในทุกๆวันเวลาเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และไม่กลัวสิ่งใด So I will live my one life.